โอ้โหถ้าครูแบบนี้นะกูบอกเลยยังไงเกรดกูก็สี่ เปิดเรื่องมาเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยเธอเนี่ยกำลังสอนหนังสืออยู่เธอเนี่ยเป็นอาจารย์คนใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาสอนแล้วก็เพิ่งจะสนิทกับพวกเด็กๆระหว่างที่เธอสอนอยู่นั้นนั่นนะโอ้โหนั่นแหละครับไอ้พวกเด็กๆอะนะมันก็มองแบบแปลกๆนิดนึงอะนะ ตัดมาอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นตอนเย็น ไอ้พวกเด็กๆนี่มันนั่งเกาะกลุ่มกันเว้ยแล้วก็แบบว่าพูดถึงแบบว่านางเอกของเราก็คือแบบว่ามันบอกประมาณแบบนางเอกของเราแม่งแบบโคตรสวยอะไรเงี้ยแม่งอย่างกับดาราเลยกูนี่เก็บไปฝันเลยนะเนี่ยถ้าได้เป็นแฟนนี่แม่งแบบคงจะโชคดีเลยอะไรเงี้ยจากนั้นมันก็ได้คุยกันได้สักพักหนึ่งเว้ยมันก็มีไอเดียคนหนึ่งอ่ะแม่งจะไปจีบจากนั้นแม่งก็ได้ทะเลาะกันว่าใครแม่งจะได้จีบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตัดสินด้วยกันนั่นแหละครับเป่ายิงฉุบก็เป็นไอ้หน้ารอนี่แหละไอ้หนุ่มผมยาวคนเนี้ยแม่งก็ได้ติดไปจีบก่อนเว้ยแม่งชนะจากนั้นนางเอกของเราแม่งก็เดินเข้ามาเว้ยนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ถามโอ้ว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ยทำไมยังไม่กลับกันเลยเนี่ยเลิกเรียนตั้งนานแล้วนะไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยตอบเว้ยว่าแบบว่าแบบขอนั่งคุยกันสักพักนึงอะไรเงี้ยนางเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกว่าปิดประตูหน้าต่างด้วยนะแล้วก็เก็บพวกโต๊ะพวกเก้าอี้ให้เรียบร้อยด้วยก่อนกลับจากนั้นไอ้คนที่มันชนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็รีบวิ่งไปหานางเอกของเราเว้ยมันก็เลยบอกนางเอกของเราว่ามันน่ะอยากเรียนพิเศษคือนางเอกของเราเนี่ยมันสอนภาษาฝรั่งเศสนะครับนางเอกของเราแม่งก็ดีใจ มีนักเรียนแม่งอยากเรียนพิเศษอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าโอ้โหดีเลยนะเนี่ยถ้าเธออยากเรียนจริงๆแต่วันนี้คงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าวันนี้มันเย็นมากแล้วฉันจะต้องรีบกลับบ้านจากนั้นในหน้ารอเนี่ยมันก็เลยรีบบอกเว้ยว่างั้นพรุ่งนี้ผมไปหาอาจารย์นะครับจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยมันก็เลยตอบโอเคเว้ยว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นเจอกันที่นี่แล้วกันนะแล้วไอ้หน้าหล่อแม่งก็รีบวิ่งมาบอกเพื่อนเว้ยว่ายังไงกูก็จีบติดแน่นอนเว้ยกูการันตีจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ไปนั่งทำงานจากนั้นผอ.เว้ยแม่งก็เดินเข้ามาผอ.เนี่ยก็เลยชมนางเอกของเราเลยว่าขยันทำงานนะเนี่ยแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อฉันเพิ่งมาแล้วก็เป็นแบบว่าอาจารย์นะคะฉันยังต้องเรียนรู้อีกเยอะจากนั้นผอ.เนี่ยก็เลยบอกนางเอกของเราเว้ยว่าแบบ เธอก็เป็นคนสวยนะเนี่ยน่าจะปราบเด็กพวกนี้อยู่ปกติใครมาเนี่ยสอนไม่ได้ถึงอาทิตย์สักคนหนึ่งเลยก็พูดแบบมีเลสไนนิดนึงอะนะประมาณแบบว่าเด็กพวกนี้แม่งแบบโคตรดื้ออะไรเงี้ยนางเอกของเราเนี่ยแม่งก็ฉุกคิดขึ้นมานิดนึงเว้ย แบบว่าแบบตกใจนิดนึงอะแต่มันก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรตัดมาอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นวันใหม่ คือนางเอกของเราเนี่ยมันกำลังนั่งสอนพิเศษไอ้นั่นแหละไอ้หน้าหล่อเมื่อวานเนี่ยจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยมันก็เลยถามว่าเธอเนี่ยเข้าใจบ้างหรือเปล่า ไอ้หน้าหล่อมันก็เลยบอกว่าโอ้โหผมขอโทษทีนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยสักอย่างเลย จากนั้นนางเอกเนี่ยมันก็เลยบอกว่างั้นพักก่อนก็ได้นะถ้างั้น เดี๋ยวอาจารย์ไปหาอะไรง่ายๆมาสอนดีกว่าจากนั้นนางเอกเนี่ยก็เลยเดินไปกดที่คอมพิวเตอร์เว้ยชิบหายไอ้แบบนักเรียนแม่งหยิบอันนี้มาเว้ยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็ถามว่าอุ้ยเธอจะถ่ายทำไมเนี่ยไอ้นั่นมันก็เลยบอกว่าอ๋อผมกลัวผมลืมครับผม เอออาจารย์ครับเอางี้ดีกว่าไหมอาจารย์สอนเรื่องที่มันพิเศษมากกว่านี้ได้ไหมครับ นางเอกของเราแม่งก็ถามเว้ยว่าเรื่องอะไร ก็นั่นแหละครับก็เรื่องนั้นแหละ จากนั้นมันก็ได้เปิดอันติเข้าไปแบบไม่รีรอเว้ยนางเอกของเราเนี่ยอ่านแหละครับผมก็ตามสภาพนะจากนั้นก็เรียบร้อยครับผมวันต่อมานางเอกของเราเนี่ยแม่งก็สอนตามปกตินะครับแต่ว่าการสอนของเธอเนี่ยก็คือแบบจิตใจแม่งอยู่กับเนื้อกับตัวเว้ย พูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยจนนักเรียนบางคนแม่งก็ถามว่าอาจารย์ครับ อาจารย์สอนผิดวิชาแล้วนะครับเนี่ย นางเอกของเราเนี่ยก็ได้ขอโทษก็หลังจากที่สอนเสร็จนางเอกของเราเนี่ยก็จะเดินกลับห้องจากนั้นมันก็มีเด็กสองคนแม่งโผล่มาพร้อมกับมาขู่นางเอกของเราเนี่ยว่าไม่อยากเดือดร้อนอาจารย์ก็รู้อยู่นะครับเนี่ยอาจารย์ไปกับพวกผมดีกว่านะครับจากนั้นมันก็ได้พานางเอกของเราเว้ยไปหาพวกเพื่อนๆของมันก็นั่นแหละครับมันก็ได้เปิดอันติแล้วโหแม่งจัดชุดใหญ่เลยครับช่วงเนี้ยก็นั่นแหละครับจากนั้นมันก็ได้สอนพิเศษกันแบบชุดใหญ่ไปเลย ตัดมาอีกทีเนี่ยก็จะเป็นเช้าวันใหม่เลยนะครับ คือนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เอาเรื่องมาฟ้องผอ.เว้ยแต่อีตาผอ.เนี่ยแม่งก็ถามนางเอกของเราเว้ยว่าแบบเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอได้เอาไปพูดให้ใครฟังหรือเปล่า นางเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดค่ะฉันน่ะรีบมาบอกผอ.เป็นคนแรกเลยนะคะ จากนั้นผอ.เนี่ยแม่งก็บอกเว้ยนางเอกของเราเว้ย ว่าแบบว่าเธอลืมเรื่องนี้ไปซะนะ ถือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างนะคือเรื่องนี้เธอห้ามบอกให้ใครรู้เป็นอันขาด จากนั้นนางเอกของเราแม่งงงเว้ยแม่งก็ตบโต๊ะใส่เลยแต่ว่าเด็กพวกนี้มันต้องถูกลงโทษนะคะมันน่าทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ จากนั้นผอ.เนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเรื่องนี้มันเผยแพร่ออกไปเนี่ยมันจะทำให้ชื่อเสียงโรงเรียนของเรารวมทั้งตัวเธอด้วยนะเสียหายโอ้โหไอชิบหายแบบอือหือมันผอ.เนี่ยมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลยเนี่ย ก็นั่นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เว้ยมันก็ต้องยอมตามสภาพนั้นนะนะเพราะว่าไอ้ผอ.เนี่ยแม่งแบบว่าพูดทำนองคือไม่เข้าข้างนางเอกเลยสักอย่างอ่ะเข้าข้างแต่แบบชื่อเสียงโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยมันก็ได้มานั่งคิดในห้องทำงานเว้ยว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีจะไปแจ้งความดีไหมหรือว่าจะทำยังไงดีเธอก็นั่งคิดหาทางออกอะนะแต่อยู่ดีๆแม่งไอ้หน้าหล่อแม่งโผล่เข้ามาอีกแล้วเว้ยนั่นแหละครับจากนั้นน่ะมันก็ได้ขู่นางเอกของเราตามเดิมมันแหละมันก็ใช้สูตรเดิมนางเอกของเราเนี่ยก็ต้องยอมตามสภาพอะนะจากนั้นหนังมันก็ได้กินเวลาไปอีกสักพักนึงตัดมาอีกทีนึงเนี่ยเป็นวันใหม่เว้ย คือไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันได้เข้ามาคุยกับผอเว้ยไอ้ผอเนี่ยก็บอกว่าแกเนี่ยก่อเรื่องอีกแล้วนะฉันน่ะจะตามเช็ดให้แกไม่ได้แล้วนะ จากนั้นไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันก็เลยบอกเว้ยว่าแบบเรื่องนี้ไม่หลุดแน่นอนครับป๊าป๊าโอ้โหกูก็ว่าอยู่ทำไมแม่งไม่เข้าข้างนางเอก ก็คือไอ้เนี่ยแม่งเป็นเป็นลูกไอ้ผอ แต่นางเอกของเราแม่งไม่รู้ก็นั่นแหละครับตัดมาอีกทีนึงเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยแม่งจะไปเอาการ์ดคืนเว้ยมันก็เลยยืนนั่นแหละครับต่อรองกับพวกเด็กๆเนี่ย ว่าฉันเนี่ยขอการ์ดคืนนะแล้วจบเรื่องเนี้ยแล้วฉันเนี่ยจะไปลาออกแต่พวกเด็กๆแม่งไม่ยอมเว้ยมันก็เลยเสนอข้อแลกเปลี่ยนกันนั่นแหละครับข้อแลกเปลี่ยนตามสภาพเดิมนั่นแหละ ก็คือนางเอกของเราเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องยอมตามพวกเด็กๆพวกเนี้ยนะ นั่นแหละครับจากนั้นมันก็ได้กินเวลาไปอีกสักพักนึงตัดมาอีกทีนึงเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยก็ได้นอนซึมเลยและเธอก็ได้ลาออกจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วหนังมันก็ได้ตัดจบลงนะครับแบบเศร้าๆเลยนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ